ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้มีความรู้สึกว่า สบาย ไม่เกร็งไม่ตึงนะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวรู้สึกสบาย ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ให้ใจใสๆ เย็นๆ นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ นึกถึงบุญทุกบุญที่ เราทำผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เราสร้างบารมีมานับภพนับชาติไม่ถ้วน บุญเล็กบุญน้อยบุญปานกลางบุญใหญ่ บุญทุกชนิด ทั้งทางโลกทางธรรม กระทั่งถึงปัจจุบันในชาตินี้เนี่ย มารวมให้เป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7ของเรานะจ๊ะ อย่างเบาๆ สบายๆ ค่อยๆประคองใจให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆสบาย กลางดวงบุญใสๆ ที่กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย อย่างน้อยก็ให้ใส เหมือนกระจกใสๆ หรือเหมือนน้ำแข็งใสๆ นึกอย่างเบาๆสบายๆใจเย็นๆ ให้ใจหยุดในหยุด หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ที่กลางดวงนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อย่างสบายๆ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันต์ทุกๆพระองค์ นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ท่านก็หยุดใจของท่านอยู่ที่ตรงนี้แหละ เมื่อท่าน เห็นภัยในการเวียนว่ายตายเกิด ในสังสารวัฏ ในภพทั้งสามกามภพ รูปภพอรูปภพ ไม่ว่าจะเกิดไปเป็นอะไรก็ตามเนี่ย ล้วนมีภัยทั้งสิ้น ยังไม่ปลอดภัยเนี่ย ชีวิตในสังสารวัฏนี้เนี่ย ที่วนเวียนกันเกิด แก่เจ็บตายเนี่ย วนไปในภพทั้งสาม หรือคติทั้งสอง ทุคติก็ดีสุคติก็ดี ล้วนมีภัยทั้งสิ้น ยังไม่ปลอดภัย ชีวิตจะปลอดภัยได้ต้อง หลุดพ้น จากกรอบ ของวัฏสงสารนี่นะจ๊ะในสังสารวัฏนี้เนี่ย ต้องไม่เกิดถึงจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ไม่พลัดพรากจากสิ่งที่รัก บ่อยๆจะได้ไม่ต้องประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รักบ่อยๆหรือผิดหวังบ่อยๆปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นบ่อยๆจะได้ไม่ต้องโศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจลำพิไรลำพันกันบ่อยๆถ้าไม่เกิด ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แต่จะไม่เกิดได้เนี่ย จะต้องดับดวงเกิด ในภพภูมิต่างๆนี้ให้ดับไปให้หมด จะดับได้ก็ต้องอาศัย กำลังบารมีความดีที่สั่งสมมา มารวมหยุดเป็นจุดเดียวกันที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละ หยุดนิ่ง อย่างเดียว ไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เลย ใจก็จะ กระเทาะล่อนไปตามลำดับ จะดับดวง เกิด ซึ่งเป็นต้นเหตุแห่งความแก่เจ็บตาย ในทุกๆกายนะให้มันหมดสิ้นไป ในกายมนุษย์หยาบ กายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์พรหมรูปพรหมกระทั่งถึง กายธรรมโคตภูโสดาสกิทาคาพระนาคามี นับหมด เหลือแต่กายธรรม อรหัตผล หรือกายธรรมพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นกายที่หลุดพ้น จาก วัฏสงสารนี้ในสังสารวัฏนี้ได้ ต้องกายธรรมอรหัตผล หน้าตัก20 วาสูง20 วา ต้องไปถึงกายนั้น จึงจะ หลุดพ้น จากกิเลสอาสวะที่เขาบังคับบัญชาให้เวียนว่ายตายเกิด ในภพทั้งสามนี้ได้ เพราะนั้นหยุดนี่แหละจึงเป็นตัวสำเร็จ ที่จะเข้าถึง กายธรรมรหัตผล ดังนั้นใจต้องนำมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละ ผู้พ้นแล้วเนี่ย ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วผู้พ้นแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ทุกๆพระองค์ ใจท่านจะอยู่ที่ตรงเนี้ย ตรงฐานที่7ตรงนี้ ในกลางกายธรรมรหัตผล ตลอดวันตลอดคืน ตลอดเวลาเลย จนหมดเวลาของอายุสังขาร ของกายมนุษย์หยาบนั่นแหละ จึงถอด หลุดไปเลยเนี่ย เขาเรียกว่าดับขันธปรินิพพาน คือขันธ์ห้าของทุกๆกายดับหมด เหลือแต่ธรรมขันธ์ของ กายธรรมรหัตผล ดับด้วยการหยุดนิ่งอย่างเดียว ซึ่งจะทำให้บุญบารมี30 ทัศที่สั่งสมมาได้ช่อง ส่งผลเข้าไป ก็จะหลุดไปอย่างนั้น เพราะนั้นเนี่ยท่านจะหยุดนิ่งอย่างนี้ตลอดเวลา เมื่อพ้นแล้วเนี่ย หลุดพ้นแล้วก็จะหยุดนิ่งตลอด ไม่ถอนถอย แต่ยังไม่หลุดพ้น ใจก็จะ เข้าเข้าออกออกยกเว้นที่เป็นพระอริยเจ้า ถ้าเป็น พระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีใจก็ท่านก็จะติดอยู่ที่ กายธรรมตรงนั้นนะ ตลอดเวลา ถ้าเป็นโคตรภูบุคคลใจท่านก็จะติดอยู่กับองค์พระธรรมกาย ที่หน้าตักหย่อนก็5 วานิดหน่อย ตลอดเวลา เป็นโคตรภูบุคคล คือ สภาวะ ใจเนี่ยพ้นความเป็นปุถุชนไปแล้ว แต่ยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า อยู่ระหว่างครึ่งทาง อยู่ที่ตรงนี้ แต่ปุถุชนธรรมดา ใจจะไม่หยุดอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นกัลยาณชนมีศีลมีธรรมฝึกปฏิบัติธรรม ก็เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวติดเข้าเข้าออกออกเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวหาย แต่ถ้าของพระอริยเจ้าท่านจะติดตลอดเลย ตามกำลังแห่งสภาวธรรมของท่าน เพศสมณะเป็นเพศ ที่เหมาะสม สำหรับการประกอบความเพียร เพื่อให้ใจหยุดนิ่งตลอดเวลาอย่างนี้ เพราะว่าปลอด กังวลจากสิ่งที่เป็นพันธนาการของชีวิต มันต้องไปทำมาหากิน ไม่ต้องไปทำมาค้าขาย แสวงหาโลกิยทรัพย์ แบบคฤหัสถ์ ซึ่งก็ต้องมีปัญหาและแรงกดดันมากมาย ใจก็ กระเจิดกระเจิงกันไปตาม สิ่งแวดล้อมนั้น ตามปัญหาและแรงกดดันนั้น นั่นใจก็จะไม่ค่อย หยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7จึงไม่ค่อยจะเจอความสุขที่แท้จริง บางคนเกิดมาตายฟรี ไม่เคยเจอความสุข ที่แท้จริงเลยแม้แต่นิดหนึ่ง เพราะไม่รู้ว่าความสุขที่แท้จริงนั้นมันอยู่ที่ตรงไหน จะเข้าถึงอย่างไรเนี่ย จึงทำไม่ถูกทาง บางคนรู้ทางก็ เข้าเข้าออกออกทำได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะยังมีเครื่องกังวล ดึงหลุดออกไป แต่บรรพชิตนักบวช เป็นพระเป็นเณรเนี่ย ไม่ต้องทำอย่างนั้นเพราะเราแสวงหาอริยทรัพย์ ทรัพย์ภายใน ซึ่งวิธีการแสวงหาก็แตกต่างจาก การแสวงหาทรัพย์ภายนอก ขยันกันคนละแบบ แสวงหาโลกิยทรัพย์ก็ต้องวิ่งเต้นกันไป แสวงหาอริยทรัพย์ก็ต้องหยุดนิ่ง นิ่งเฉยๆซึ่งถ้าผู้ไม่เข้าใจก็นึกว่า พระเณรเกียจคร้าน ขี้เกียจไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ความจริงกำลังทำงานที่สำคัญ สำหรับผู้ที่ บวช โดยมีเป้าหมาย ของการบวช อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้น พระมหาเถรานุเถระ พระอริยเจ้าทั้งหลาย ท่านจึงให้โอกาสกับตัวเองในการ ฝึกใจหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละ นี่คืองานที่แท้จริงของมวลมนุษยชาติ แต่ว่า บรรพชิตหรือนักบวช ทำได้มากกว่า เพศของคฤหัสถ์ แต่เป็นงานสำหรับทุกคนในโลก ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นโยม ต่างแต่ว่าจะเข้าใจหรือไม่ตอนนั้นเอง เพราะฉะนั้นผู้ที่มาบวชแล้วเนี่ย ควรมีความปลื้มปิติภาคภูมิใจ ว่าเราทำถูกวัตถุประสงค์ของชีวิต ที่มาทำงานที่แท้จริง ในการเกิดมาแต่ละครั้งโดยเฉพาะครั้งนี้เนี่ย กำไรชีวิตจะเกิดขึ้น ต่อเมื่อ รู้จักวิธีทำใจให้หยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละ กำไรก็จะเกิดขึ้น เป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีเป็นความบริสุทธิ์ เป็นความเห็นแจ้งรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมทั้งปวง บวชแล้วต้องทำอย่างนี้ จึงจะถูกหลักวิชา ถูกวัตถุประสงค์การบวช แล้วก็ถูกตามพุทธประสงค์ด้วย ความประสงค์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่าน ถ่ายทอดอบรมสั่งสอนเรื่อยมา จนกระทั่งคำสอนตกมาถึงเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นบวชแล้วต้องเรียน ต้องศึกษา ประกอบความเพียรให้แกร่งกล้าอย่างถูกหลักวิชา ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็จะต้องทำอย่างนี้ด้วย จึงจะได้ชื่อว่า เป็นชาวพุทธที่แท้จริง มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึก ที่แท้จริง และยิ่งจะให้โอกาสตัวเองมาบวช แม้จะเป็นช่วงสั้นๆ ก็ต้องทำอย่างนี้เหมือนกัน อย่างคราวหน้าที่จะถึงนี้ที่เป็นของอุบาสิกา แม่ไม่ได้บวช เป็นสมณะ ภายนอก แต่ก็สามารถบวชเป็นสมณะภายในได้ ช่วงจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีที่สุดของชีวิตเรา ที่เราให้โอกาสของเราเองมา บวชเป็นอุบาสิกาแก้ว เพราะเราก็ปลอดกังวลปลอดจากเครื่องพันธนาการของชีวิต ถึง1 สัปดาห์เนี่ย ก็จะได้ แสวงหาพระภายใน เป็นการบวชภายใน แม้ข้างนอก จะเป็นอุบาสิกาก็ตาม ข้างในแล้วก็เป็นพระ เหมือนคุณยายจางของเราอย่างนี้แหละ เหมือนมหาอุบาสิกาวิสาขา เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะถึงวันเวลาดังกล่าว เราก็ต้องหมั่นฝึกฝน อบรมใจของเราให้มันหยุด นิ่งแน่นอยู่ภายใน ควบคู่กับ ภารกิจประจำวันของเราเนี่ย ควบคู่กันไป เพราะเราจะไปคอยความพร้อมของชีวิตว่าพร้อมก่อนแล้วจึงทำนะ มันคงเป็นไปได้ยาก ความพร้อมมันอยู่ที่ เรา พร้อม คือตัดสินใจลงมือทำทันทีเลย ปัญหามีเราก็แก้ไป งานเราก็ทำไป บุญเราก็สร้าง ธรรมะเราก็นั่ง ทำสี่อย่างควบคู่กันไปอย่างนี้เนี่ย ถ้าได้อย่างนี้การเตรียมตัวบวชของเรา ก่อนจะถึงวันจริงที่จะเป็นอุบาสิกาแก้ว เราก็สามารถที่จะบวชได้อย่างสมบูรณ์ สมกับเป็นอุบาสิกาแก้ว คือแม้ภายนอก เราจะรักษาอุโบสถศีล แต่ภายในแล้วก็มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เห็นชัดใส แจ่มอยู่ตลอดเวลาเลย แม้เราไม่อาจจะเดินธุดงค์ได้แบบพุทธบุตร แต่เราก็สามารถที่จะประกอบความเพียร ให้ถึงพระภายในได้ สามารถบรรลุมรรคผลนิพพาน เช่นเดียวกับผู้มีบุญในกาลก่อนได้ สามารถเข้าถึงธรรมกายได้ และสามารถศึกษาวิชาธรรมกายได้ เช่นเดียวกับคุณยาอาจารย์ของเรา เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้ ก็ให้ตั้งใจนะลูกนะ ประคับประคองใจของเราให้หยุดนิ่ง ในกลางกายของเรา อย่างสบายสบาย ให้ใจใสใส เย็นเย็น ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดในกลางดวงใสใส อย่างสบายสบาย พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ในบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ